นี่ก็เป็นปลาที่เราตกมาได้วันนี้นะครับพอดีฝนตกตอนนี้เวลาเที่ยงก็ต้องเข้าที่นอนแล้วครับเอาปลามาฝากเจ๊หน่อยอันนี้เป็นเจ้าของโรงแรมครับ ตอนเย็นทำให้กินด้วยนะ โอเคครับเดี๋ยวตอนเย็นค่อยออกครับตอนนี้ฝนตก Hunter นิวโกสเทลครับวันนี้ก็มาซ้ำหมายเก่าอีกแล้วครับน้ำกำลังแห้งเลย หมายบัวหมายเด็ดผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับโอ้โห โลหิตไหลหลั่ง ยามเช้าๆก็มาเดินตีเลาะตลิ่งครับ ไม่พลาดครับส่งมาเอง ตีตรงโดนไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ Hunter นิวโกสเทลครับวันนี้ก็มาซ้ำหมายเก่าอีกแล้วครับน้ำกำลังแห้งเลย หมายบัวหมายเด็ดผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับโอ้โห โลหิตไหลหลั่ง โอเคถ่ายรูปครับ Hunter นิวโกสเทลตีไปก็กลับเดี๋ยวมันก็กินเองครับ วัดกระเด็นเส้นซานไปเลยครับโอ้ย Hunter นิวโกสเทลครับ กับปลาช่อนไซส์สัก สี่ห้าขีดฝากผลงานไว้ด้วยครับที่งัดกระเด็นเมื่อกี้ก็คันนี้เลยครับ เนมิซิสพัดแล้วก็สาย พี อี สองโคนอตพัดนะครับ โอเคถ่ายรูปครับ เนี่ยน้ำแห้งคนมาลงข่ายไปแล้วนะครับลงข่ายแต่น่าจะยังไม่ได้ทอดแห่ครับเนี่ยหลักข่ายเต็มหมดเลย ก็ยังได้สองสามตัวนะครับเนี่ยโอเคถ่ายรูปครับ สายพันธุ์ สายพันธุ์ใคร Hunter นิวโกสเทลครับ ยามเช้าๆก็มาเดินตีเลาะตลิ่งครับ ไม่พลาดครับส่งไม้เอง ตีไปแล้วก็กอกลับตีไปแล้วก็กอกลับ ดูดิ Hunter นิวโกสเทล ตัวนี้ผมลองจุ่มสีนี้เล่นมานะครับ แล้วก็พอดีพอไปทำในแคตตาล็อกแล้วมันไม่ค่อยสวยครับ แต่มาตีแล้วมันก็ใช้ได้ผลเหมือนกันครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วย Hunter นิวโกสเทล ถ่ายรูปครับ <laughs> ปากฉีกไปแล้ว Hunter V ห้า เอ้ย ไม่ใช่ V ห้า Hunter New Ghost Tail ครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ไปไหนหรอวะ